ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน แกะรอยวิธีคิดของคนรวยว่าเขาหาเงินเก็บเงินและใช้เงินอย่างไร ถึงได้มีเงินเหลือเป็นล้าน คำนำผู้แปลและเรียบเรียง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนสามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ แต่กลับผลาญเงินที่หาได้มาจนหมด บางคนเก็บเงินเก่ง แต่กลับไม่เก่งเรื่องการหาเงินหรือการลงทุน บางคนมีโอกาสดีๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย แต่กลับมองไม่เห็น หรือมัวแต่รีรอจนโอกาสเหล่านั้นผ่านเลยไปอย่างน่าเสียดาย ผลสุดท้ายก็คือ คนเหล่านี้จนเหมือนกันหมด หรืออย่างดีก็แค่อยู่ได้แบบพอมีพอกินเท่านั้น T. Harv Eker ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้มองว่า ปัจจัยสำคัญที่สุดที่เป็นตัวลิขิตความสำเร็จทางการเงินก็คือ วิธีคิดของตัวเราเอง ถ้าเรามีวิธีคิดแบบผิดๆเกี่ยวกับเรื่องเงิน ไม่ว่าเราจะมีองค์ประกอบในด้านอื่นๆ พร้อมแค่ไหน ก็ยากที่เราจะรวยขึ้นมาได้ เอเคอร์เชื่อว่าวิธีเดียวที่จะช่วยให้เรารวยขึ้นได้อย่างรวดเร็วและถาวรก็คือ เราจะต้องทำความเข้าใจวิธีคิดและทัศนคติของตัวเองที่มีต่อเงิน และวิเคราะห์ว่าวิธีคิดของเราเป็นอุปสรรคต่อความร่ำรวยหรือไม่ ถ้าใช่ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้ทันท่วงที ซึ่งวิธีการทั้งหมดได้ถูกบรรจุไว้ในหนังสือเล่มนี้แล้ว นอกจากจะมีจุดเด่นตรงที่เนื้อหาสาระแล้ว สไตล์การเขียนของเอเคอร์ยังมีเสน่ห์และน่าติดตามเป็นอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้น เขายังมีความสามารถพิเศษในการกลั่นกรองประสบการณ์ และความสำเร็จในการทำธุรกิจของตัวเอง ออกมาเป็นหลักการอันแสนเรียบง่าย ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ทันที จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่หนังสือเล่มนี้จะปรากฏการณ์ ครั้งสำคัญให้กับตลาดหนังสือในสหรัฐอเมริกา หรือเมื่อสามารถก้าวขึ้นไปครองอันดับหนึ่งของทุกชาร์ตอันดับหนังสือขายดีที่ได้รับการยอมรับอย่างเผยแพร่ ไม่ว่าจะเป็น The New York Times The Wall Street Journal The USA Today Amazon.com Barnes and Noble.com และอีกมากมาย ลองอ่านดูสิครับ บางทีปัจจัยที่ทำให้คุณยังไม่รวยอย่างที่หวังไว้ อาจจะซ่อนอยู่ลึกๆในใจคุณก็ได้ ด้วยความปรารถนาดี ภูลลาภอุทัยเลิศอรุณ